แม่ดูอะไรอ่ะ
ฉันต้องหาก็ต้องถามแกว่าแกดูอะไรเล่นอะไร
เล่น TikTok ไงแม่ สมัยนี้ใครๆก็เล่นกัน ว่าแต่แม่เถอะแอบคุยกับใคร
เลือกก่อนได้นะคะ สนใจใบไหนเลือกเลยนะคะ
ใบเท่าไหร่
ร้อยเก้าเก้าค่ะ ใบนี้ก็สวยนะคะ ใบไหนดีคะ
อ๋อ ยังจ้ะ
แก้ว ช่วยยกของหน่อยเร็ว ทำอะไรอยู่ ช่วยยกของหน่อย
ใจฉันไว้ เธอมาทำให้ใจของฉันมันถึงขั้นรุนแรงอย่างนี้
ทำอะไรอยู่ แม่เรียกตั้งนานไม่ได้ยินหรือไง ขายของกลับมาเหน็ดเหนื่อยเนี่ยแทนที่จะมีคนช่วยงานบ้าง วันๆนั่งทำอะไรอยู่นักหนา เอาแต่ไลฟ์บ้าบออะไรมันได้เงินได้ทองหรือไง แทนที่จะเอาเวลาไปช่วยคิด ขายของขายของช่วยงานบ้านก็ยังดีฮะ
แล้วแม่อ่ะรู้ได้ไงว่าหนูไม่ได้เงิน
แล้วไหนแล้วเงินของแกอ่ะ
เดี๋ยวจะทำให้ดู
อ่ะงั้นฉันก็จะคอยดู
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน ใครที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ สายเอวให้หนูหน่อยครับ ได้ค่ะพี่ พี่ต้องส่งสติกเกอร์ให้หนูก่อน วิส่งมาแล้ว วันนี้พอแค่นี้นะคะ วันหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ผู้หญิงสมัยนี้แรดเนาะ แก้ว มึงรู้ตัวปะ มึงกำลังทำอะไรอยู่
กูรู้ แล้วมึงจะให้กูทำยังไง อย่างน้อยกูก็พิสูจน์ให้แม่กูเห็น
กูเข้าใจนะว่ามันได้เงินจริง แต่ว่ามึงโอเคเหรอ กับความรู้สึกแบบเนี้ย
มันไม่มีใครหรอกที่อยู่กับความรู้สึกแบบนี้และมีความสุข แต่กูไม่มีทางเลือก
กูว่ามึงไม่เลือกมากกว่า มึงลองคิดทบทวนดู ระหว่างเงินกับความสุข มึงจะเลือกอันไหน เพราะกูว่าเงินมันมีตั้งหลายวิธีที่จะหามันมา มึงคิดดูดีๆนะ กูไปละ
แล้วไหนแล้วเงินของแกฉันก็จะคอยดู แก้ว แม่รู้นะว่าแกกำลังทำอะไรอยู่ แต่แม่มองว่ามันไม่ถูก ให้แกกลับไปคิดใหม่ทำใหม่
ค่ะแม่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาขายกระเป๋าค่ะ นี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ ใคร เอฟ ก่อนได้ก่อนนะคะ ใบนี้ใบละร้อยเก้าเก้าค่ะ ไม่มีคน เอฟ แล้ว ใบต่อไปนะคะ ใบนี้ค่ะ มีไหมคะ ค่ะ ไม่ได้มีกระเป๋าอย่างเดียวนะคะ มีผ้าขาวม้าด้วยค่ะ ใครสนใจไหมคะ เอฟ ได้เลยค่ะ
ยังไงบ้างแก้ว มีคนสั่งสินค้าเราเยอะไหมลูก
พอได้ค่ะแม่
เห็นไหม แก้วเห็นหรือยังว่าการใช้ออนไลน์อ่ะ เราต้องใช้ให้ถูกต้องและเป็นประโยชน์ ข้อดีของมันก็มี ข้อเสียของมันก็มี อยู่ที่เราเลือกใช้เข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ